สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีหลังหวยออกครับทุกท่าน เมื่อวานก็ทราบผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกแล้ว รางวัลที่ 1 ได้แก่ 320812 3 ตัวบน 812 2 ตัวล่าง 46 สอบผ่านกันไหมครับทุกท่าน มาครับ มาดูแนวทางของอาจารย์ที่เข้าเนาะ ไว้เป็นข้อมูลตามต่องวดใหม่นะครับ แนวทางแรกก็จะเป็นแนวทางของแอดพนัชกรมาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์ วิ่งบนล่างของอาจารย์มีเลข 8 นะครับ ขึ้นไปบน เลขชุดชอบส่วนตัวของอาจารย์อยู่ในส่วนตรงนี้ เป็นข้อมูลชุด 3 ตัวอาจารย์ให้มา 4 ชุด หนึ่งในนั้น 812 ทุกท่านเข้าตรงๆเป๊ะๆกันเลยทีเดียวเชียว ตามต่องวดใหม่นะครับ แนวทางของแอดพนัชกร ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดเทพ แอดเทพมี 21 ทุกท่านมาเป็นตัวกลับอยู่ในส่วนตรงนี้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางชุด 3 ตัวของแอดกฤษธนกฤษนะครับ ข้อมูลของอาจารย์ที่เข้า 812 อยู่ในส่วนท่านรองนะครับ เป็นข้อมูลชุดรองของอาจารย์นะครับ มาตรงๆกันเลยทีเดียวเชียว ตามต่องวดใหม่ครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อย แนวทางล่างของอาจารย์มี 64 ทุกท่านมาเป็นตัวกลับนะครับ หวยออก 46 ล่าง ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดยายผานะครับ คู่ท้ายบนล่างชุดเต็มของอาจารย์เข้าทั้งบนทั้งล่างทุกท่าน มี 21 ไปบนนะครับ แล้วก็มี 64 ลงไปล่าง เข้าตัวกลับทั้งคู่เลยทุกท่าน หวยออก 81246 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดบราวนี่ เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวพื้นหลังสีเขียว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มี 46 นะครับ เข้าล่างตรงๆ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์ปีชา อาจารย์ปีชามี 64 ทุกท่านลงไปล่าง เข้าเป็นตัวกลับนะครับ ต่อมาก็แนวทางของแอดบอลคนหนุ่มเหนือแนวทางของแอดบอล มี12ทุกท่านขึ้นไปบนตรงๆนะครับ เป็นข้อมูลชุดรองของอาจารย์ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดสมใจ69ข้อมูลล่างของอาจารย์เข้าชุดรองนะครับมี64ทุกท่านเข้าเป็นตัวกลับ ถัดมาครับแนวทางของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองทุกท่านบนเน้นๆของอาจารย์มี12ตรงๆเลยนะครับ ตามนี้ครับหวยออก812ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดบ้านไผ่เมืองพลใบที่ผมลงให้มี64ทุกท่าน ลงไปล่างนะครับเข้าเป็นตัวกลับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดพงใจดี แอดพงเข้าชุดเม็ดเดียวของอาจารย์นะครับ12ตรงๆทุกท่าน ส่วนข้อมูลชุด3ตัวของอาจารย์ผิดหลักร้อยไปนะครับ หลักร้อยของอาจารย์ไม่มีเลข8ครับใกล้เคียงที่สุดก็612ตามต่อครับแนวทางของแอดพง ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดสุยครับทุกท่านแอดสุยมี12ไปบนตรงๆนะครับ งวดใหม่มาแล้วด้วยตามต่อได้นะครับคลิปหน้า ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดใต้ฟ้าอาจารย์บอกว่ารูด2ก็เข้านะครับ แล้วก็มี21ทุกท่านไปบนเข้าเป็นตัวกลับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอด นอหนูนะครับแอดนอหนูอีกหนึ่งข้อมูลของอาจารย์ ชุดนี้เป็นข้อมูลชุด3ตัวทุกท่านเข้า812ตรงๆเลยทุกท่านครับ ตามต่อได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดหนุ่มเหนือแอดหนุ่มเหนือพื้นหลังสีขาวแนวทางของอาจารย์มี12ตรงๆทุกท่าน อีกข้อมูลหนึ่งของอาจารย์ครับใบนี้เป็นข้อมูลสูตร1เลขคู่สูตร2เลขคี่ พื้นหลังสีเขียวรูปแบบนี้มีข้อมูลชุด3ตัวที่เข้าอยู่นะครับ แต่ว่าเข้าเป็นตัวกลับทุกท่านตัวเลขที่อาจารย์ให้มาก็คือ218นะครับชุดนี้ เข้า2ชุดสำหรับแนวทางของหนุ่มเหนือ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดทองเลขเด่นของอาจารย์มี1เข้านะครับเลขชุดก็มี1 2 ถัดมาครับใบนี้ข้อมูลของแอดคนบางละจัน ข้อมูลชุด3ตัวของอาจารย์เข้าอยู่นะครับตรงๆเลยทุกท่าน812เข้าชุดบนสุดเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดกุ้งทุกท่านเด่นคู่โต๊ด แนวทางของอาจารย์มี12แล้วก็มี46ด้วยทุกท่าน ตามนี้ ใบนี้จะเป็นแนวทางของกิ่งขนมปักกิ่งรัดกบาล แนวทางของอาจารย์มี21เข้าตัวกลับนะครับชุด3ตัวก็เข้าตัวกลับเช่นเดียวกันทุกท่านตัวเลขที่อาจารย์ให้มาก็คือ821นะครับ กิ่งขนมปักกิ่งรัดกบาล ใบนี้จะเป็นแนวทางของน้าอ้วนน้าอ้วนชุดเต็มก็เข้านะครับมี6 4ลงไปล่างเข้าเป็นตัวกลับ ต่อมาครับแนวทางของแอดปุรินรูปแบบนี้ แนวทางของอาจารย์มี46เข้าล่างนะครับตรงๆส่วนข้อมูลบนของอาจารย์ผิดไปตัวเดียวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางกระดานดำของแอดตีน้อยเลขเด่น2ตัวของอาจารย์เข้านะครับ เด่น2กับ4ชุดที่ติด2ไม่มี1 2ทุกท่านส่วนชุดที่ติด4มี4 6นะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดเต็มร่างของอาจารย์ละเด่นแนวทางของอาจารย์มี6 4ทุกท่าน เข้าตัวกลับ ต่อมาครับแนวทางของแอดมินโยงวดนี้เข้าบนตรงๆเลยทุกท่านเลขวิ่งของอาจารย์ก็เข้า2ตัว ชุด3ตัวของอาจารย์ได้812นะครับแล้วก็มีชุด2ตัวด้วยที่เข้าก็คือ12ตามนี้ครับข้อมูลของแอดมินโยก็เข้านะครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางรูปแบบนี้ของแอดดังเม็ดทรายทุกท่าน เลขเด่นบนของอาจารย์ หนึ่งในนั้นมีเลข8นะครับเลขชุดโต๊ดของอาจารย์ ก็จะมี128ทุกท่านที่เข้า แนวทางของแอดดังเม็ดทราย ก็จะประมาณนี้ทุกท่านแนวทางที่อาจารย์ให้เข้ากันเนาะ ไว้เป็นข้อมูลตามต่องวดใหม่นะครับ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ